มาจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
สวิตเซอร์แลนด์
<laughs> ดีมากเลยค่ะ ชอบข้อมูลหนักแน่นมาก การแบ่งที่ดินขออนุญาตจัดสรร การกู้แบงก์ก็มี
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับผู้เข้าสัมมนาที่มาไกลที่สุดของเรา ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะแล้วก็บอกกับทางผู้ชมหน่อยนะคะว่ามาไกลจากไหนคะ
ค่ะ เอ่อชื่ออุ้มค่ะ ชื่อจริงชื่อไพนัดดา มาจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
สวิตเซอร์แลนด์
<laughs>
คุณอุ้มค่ะมาเรียนคลาสนี้เนี่ยสร้างบ้านขายในหลักสูตร Real Estate Developer รุ่น สิบสอง เป็นไงคะสำหรับบรรยากาศวันแรกคะ
ดีมากเลยค่ะ ชอบข้อมูลหนักแน่นมาก รู้เรื่องค่ะ
ฟังรู้เรื่องไหม
รู้เรื่อง
บางทีแบบไม่ได้ใช้ภาษาเพราะว่าไปมาตั้งแต่สิบ
แต่บางครั้ง อายุสิบสาม
เออสิบสามก็ไปแล้วอะ
<laughs> ก็คือไม่ได้พูดภาษาไทยเท่าไหร่เลยไม่ค่อยมีเพื่อนคนไทย
คลาสเราจะอินเตอร์ขึ้นไปนะคะแต่ว่าทางนี้ก็คือโหทำการบ้านมาดีมากมีการศึกษาอสังหามาแล้ว
ใช่ <laughs> นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยนะคะก็เลยสามารถที่จะตามเพื่อนๆทันแล้วเพื่อนๆในคลาสเนี่ยเป็นไงบ้างคะบรรยากาศวันนี้
เขาก็นิสัยดีชอบพูดคุยแล้วก็ถามอยากจะให้ไปร่วมกลุ่มแต่เราก็เขินอยู่ยังไม่ค่อยได้มีเพื่อนคนไทยเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวคุณจะได้รู้จักเพื่อนคนไทยที่นี่แหละ
Wow.
ชอบเนื้อหาส่วนไหนมากที่สุดคะ
จะว่าไปแล้วก็ทุกส่วนนะคะเพราะว่าเป็นความรู้ที่ว่าเราอยากจะทำความรู้จักเพราะว่าที่สวิตเซอร์แลนด์มันคนละแบบกันนะคะทุกอย่างค่ะส่วนมากจะเรื่องที่ดินเรื่องกฎหมายอะไรประมาณนั้นกฎหมายที่นู่นเขาแต่ละที่ก็ต่างกันบ้านเขาก็จะสร้างแบบบนภูเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมอืม
ที่นี่จะเน้นที่ราบเนาะ
ค่ะแต่ว่าก็สามารถเอาความรู้ตรงนี้ไปประยุกต์ใช้ได้เพราะว่าในส่วนของพื้นฐานอสังหาก็เหมือนกันหมด
ใช้ได้ ใช้ได้หมด มาที่นี่ก็ตั้งใจที่จะเอาความรู้ที่นู่นมาที่นี่ด้วย
แต่เราก็ plan สร้างที่นี่เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
ก็คือมันมีความรู้ที่ว่าเราเป็นคนรักโลกก็ชอบที่อยากจะให้ประเทศไทยเขียวขึ้นอะไรประมาณนี้
ค่ะ อืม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 เคยผ่านการลงทุนอสังหามาบ้างไหมคะ
ยังค่ะ
ยังไม่เคยเลยก็โชคดีมากนะเพราะว่าถือว่าจะได้ไม่เจ็บตัว
ค่ะ
เพราะว่าการลงทุนอสังหาเนี่ยค่าครูเป็นหลักล้านเดี๋ยวเราก็ได้เรียนรู้โฉนดไปเนาะดูโฉนดไปเรียนรู้เรื่องการขออนุญาตจัดสรรไปแล้วจำเรื่องได้อีกไหมคะว่าเมื่อเช้าเรียนอะไรไปอีก
ค่ะ ค่ะ เรื่องการแบ่งที่ดินเอ่อยังยัง <laughs> มีบางส่วนนิดหน่อยค่ะขออนุญาตจัดสรร
การแบ่งที่ดินอ่ามีบางส่วนมีบางส่วนเนาะก็คือเรื่องการขออนุญาตจัดสรร อ่า
การกู้แบงก์ก็มีของวันนี้ค่ะ
อ่านะเพราะนี่เรียนบรรยากาศวันแรกเท่านั้นเองเดี๋ยวขอรีวิวกับทางคุณอุ้มนิดนึงสามคำสำหรับคลาสเรียนวันนี้วันแรกให้หน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ตื่นเต้นนะคะ <laughs> เนื้อหาดี
เพื่อนน่ารัก
เพื่อนน่ารักดีค่ะ
โอเคสรุปดิฉันรีวิวให้แทน <laughs> โอเคขอบคุณนะคะ